เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับเจีปาร์ตี้แปดกันแล้วนะตอนนี้เราจะกลับโรงแรมที่เราคุยกับแอรลิเซตปะโอเคกลับโรงแรมกันดีกว่า you ready to leave นี่จะกลับแล้วเหรอโอเคกลับแล้วกลับแล้วเข้าเมืองเข้าเมืองไปไปไป สวยมากนี่เขาโชว์กราฟิกใช่ไหมเนะี่ยเมื่ทั้งอย่าง,งานั้นร,รอดูพระอาทิตย์ตกดูไหมอืมอะเรากลับไปที่โรงแรมกันดีไหมใช่กลับไปที่บ้านพักจอนนี่อะไรดีสุดในย่านนี้แล้ว จอห์นนี่ว่าไงนายมีเรื่องอะไรอยากจะขอโทษพวกเราหรือเปล่าวุ้งไอ้พวกจอห์นนี่เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยโอ้ไม่เคยรู้สึกดีเท่านี้มาก่อนเลยหายไปไหนเป็นชั่วโมงกับเพื่อนไม่รู้ดิเพื่อนเอ่อคือว่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งช่วยฉันเอาไว้พามาที่บ้านพักนี่แหละกับเทศสมนตรี โอยฉันหน้ามืดตามัวทำอย่างนั้นได้ยังไงนะนายยืมเงินมาจากเขาตั้งเยอะใช่ไหมก็เลยต้องจ่ายคืนเอ้เงั้นแหละเด็กคนนั้นบอกว่าอะไรวะโอตอนนี้พี่โน้ว จอนนี่เป็นฮีโร่ครั้งหนึ่งงั้นฉันขอให้หนึ่งดาวก่อนแล้วกันนะอแต่ฉันมีแผนที่จะเอาเก็บแผลดีแล้วแหละแน่ใจนะว่าไม่เป็นไรอย่าระวังอย่าตกบันไดกันแล้วกัน ยังไงนี่เช้าแล้วว่าผ่านไปอีกวันหนึ่งขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะไม่ฉันเนี่ยต้องขอบคุณแล้วพวกนายจะไปไหนกันต่อก็ตามคนพวกนั้นไปโคเรลใช่ไหม ใช่โคเรลเลยนะขอปลอดภัยแล้วกันนะพวกนายโอเคครับไปให้เวลาไปจากบ้านพักนี้ on the road again โอ้ว่ายังไงลืมใครไปหรือเปล่าจ๊ะและแสดงได้แอคชั่น รู้จักฉันได้จากนักล่าแมทีเรียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนี้และก็เป็นนินจาแสนสวยแต่ความจริงก็คือฉันเป็นนินจาวูไทยและเป็นยูพี่หนึ่งเดียวกันนี้คเออเจ๋งดี โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิเดี๋ยวดินี่ว่าจะไปไหนกันนะฮะฉันขอท้าด่วนถ้าฉันชนะจะต้องเคารพฉันด้วยใช่ไหมฉันเป็นนินจานินจาที่สุดยอดที่สุดแล้ววาริยูเซบิงอิดบิดิสอ่า เดี๋ยวจริงเหรอคือหมายถึงว่าเราไม่ต้องสู้กันจร <c oughs> ิงๆก็ได้เมีแต่ว่าอยากจะสู้อะไรใช่ใช่ใช่ใชต้องมีแผนการตอบู้เด็ก <c oughs> นั่นมันเป็นอะไรของมันนะ เดี๋ยวจะไปไหนอะไม่เหรอจะไปไหนนี่ไม่อยากจะให้ฉันคอยอยู่คุ้มกันนายจริงเหรออ่าๆโอเคโอเคโอเคได้ได้ได้มากับเราก็ได้รู้อยู่แล้วว็ต้องพูดอย่างนี้ ไม่คมที่จะหวังไปแล้วนัเนี่ยขอต้อนรับสู่ทีมของพวกเรายูฟี่ช h a เ t อ r ที่เจ็ดอ้าว in t h ล s y s ี e m ลองทำอะไรตลกๆดูซิฉันจะส่งเธอกลับบ้านแน่นอนแต่เข้าใจเข้าใจ คืออะไรมองอาวุธจะไม่เสียใจแน่นอนเพราะฉันคือยูฟี่ยูฟี่คิซารากิปาร์ตี้เลเวลเพิ่มเป็น5แล้วโอเคแล้วเราต้องเดินไปหรอไม่เป็นอะไรนะอากาศสดชื่น Krugtoi simplesmente y o ่คุณโตที่นี่นี่ใช <cutter> <t Works> wow, right? ่ไหมไปเราไปกันเถอะเดี๋ยวข้าวแมทร a อเรียมันก็เหมือนแบบว่าพลังงานที่อัดแน่นอยู่ในมันพลังงานอัดแน่นมีมาโกอยู่ข้างใน ถ้าเราเจอมาโก้เราก็หาแมทาเรียได้ทีนี้ก็นำทางไปเลยตัดไปฉันรู้อยู่ฟี่ว่าเธออยู่ในทีมแล้วแต่ว่าเธอจะทำมอะไรเลยก็ไม่ได้นะทำตามใจตัวเองไม่ได้เลยต้องขออนุญาตเลยใช่ไหมล่ะ เขาขออนุญาตเกาหลังหรือเาจมดด้วยไหมต้องขออนุญาตถาวด้วยหรือเปล่าก็คอเธอทำได้ไม่ต้องบางอย่างก็ไม่ต้องขอได้โอเคเขาพูดแล้หรือเราสควรกันีก่า Yeah, by how much? Like 51% good guy to 49% jerk face? Maybe a little more than that. So what? Like a 55-45 oh, split? <laughs> Not you, oh, boy, just, you. think, oh, think Erith might need a break. Sorry. อริสแอริสอยากพักหน่อยไหมโอ้ขาฉันปวดไปหมดแล้วเราพักที่นี่ได้นะเดี๋ยวถ้าเราหยุดที่นี่้มแบทีแล้วช่าหมายถึงว่ามันลึกลับ่ากสุดีจะมุ่งหน้าไปก่อนใช่ไหมโอเคจะมุ่ง y e ้าไป เดี๋ยวไปจับตาดูเขาให้โอเคไหมไม่ต้องรีบนะพักไว้ก่อนได้เลยโอเคจัดป่ามาแอรลิสมานั่งพักก่อนไหนทางนี้หรือเปล่าโหชินระเหรอวิ่งพวกมันอีกแล้วชินระ ไ,ไอ้พวกนายไอ้รู้อีกแล้วนี่ว่ะโหอันนี้เอเลน่าเร็วเข้าออกไปเร็วมาปล่อยไว้ทำไมอีกอะเดี๋ยวอีกแล้วเหรอชิงกันอีกแล้วว้าดูซิว่าใคร มานี่เพื่อจะสู้เหรออะไรอ๋อไม่ใช่แค่มาส่งผู้โดยสารแค่นั้นเองใช่พวกเขามาเอามาปล่อยที่จูนันก็ต้อง แค่นั้นเหรองั้นมาลองดูนี่กันดูอะไรอีกอะว่าแล้วกับดักแม่นะครจะอยู่ญญคุยอยู่นะแต่ว่าอยู่คุยจะได้นะ เล่นกันให้สนะนุกนะเจ้านาเรดี้ถูกไฟโอเคอ่าลมนี่มันเปไ็นอะไรเนี่ยนะเต้เดี๋ยวดูก่อนว่ามันแพ้อะไร là tài phá gặp luôn một tại tài phá gặp luôn nè tài phá này

using that's nice why You're done. What a team! Oh my God! I guess the Turks are back on duty, huh? I wish they'd all go on vacation. For real? Come on. We need to find <laughs> the others. <laughs> I'll look after you. The next order of business is the Magnus Materia Project. As you are aware, simultaneous energy spikes were detected in Mako reactors across the world. After analyzing the data from each site, we found the spikes that we from the visitors. Unfathomably large life forms. Is that a weapon? Based on available information, it seems so. They supposedly appear when the planet is in danger, and each one carries an enormous orb of materia. More specifically, an orb from which they are living enigmas organisms dying to be understood and finally my dream of capturing one is within reach what i wouldn't give to peel one's flashback pull it apart and see what makes it tick what your wish professor คุณจะได้ทำแน่โปรเฟสเซอร์เ็วเลนี้แหละเมื่อเราได้แมทีเรียมอยู่ในมอในสารละชมะเลยไดสารสารละชมัเลยจะเสียเวลากับมอนสเตอร์ตัวเดียวเนี่ยหรือสิ่งที่เรากำลังพยายามเป็นอยู่นี้ก็คือเป็นสัตว์ตัวทดลองที่สำคัญมากๆ Just leave me the carcasses. Those I'll take. I Mr. President, please. What is this really about? Wu Tai is after them. Well, talk about burying the lead. Heidegger, I'll need troops my finest mr. president. yes. there's a question. i never had the chance to ask your father. perhaps sometimes people make a hit at we used avalanche's activities as a cover to sabotage our own reactors and destroy sector 7. your father assured us these acts were in service to the neo-midgar project. however, the fact remains that we have yet to locate the promised land of legend, or even confirm if it actually exists. Mm. Great though he was, my father <laughs> was old. Oh, <Reynolds> <Honestly> he became rash. But while we're on the subject, there's something I've been meaning to ask all of you regarding those decisions. เมื่อผมได้ตัวทดลองมาแล้วผมอยากจะถามพวกคุณนะนะทำไมพวกคุณถึงไม่คิดที่จะหยุดพวกหยุดเขากันชินรา<ม>จะต้องเปลี่ยนได้แล้วเราจะต้องแข็งแกร่งขึ้นเป็นคนใหม่ละทิ้งสิ่งเก่าๆและควบคุมสิ่ง,งที่เรายังทำกันได้อยู่ ผมคาดหวังให้พวกคุณพิสูจน์ให้ผมว่าคุณจะไม่ทรยศต่อบริษัทของเรา,า,อาเอ้าแซกกลับมาที่แซกเหรอ <Yeah. S 2> Let <me> ว่าไงให้เข้าไปได้ไหมเอาล่ะครับขอจบพาร์ทเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะเราอยู่ที่แซกแล้วใช่ไหมโอเคสําหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันพาร์ทหน้าสําหรับแซกของเรานั่นเองนะครับ